Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Oh, we just a touch of your love, just a touch of your
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ไปซื้อโต๊ะสนามมาใหม่จาก ikea เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในกล่องมันเป็นยังไง ผมซื้อมาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พอดีว่าโต๊ะตัวเก่าของผมว่ามันผุแล้วก็เลยอยากจะเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เอาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับโต๊ะสนามจาก ikea ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นไม้ซึ่งน่าจะทนอยู่นะครับ ผมวัตถุประสงค์ก็คือต้องการเอามาใช้กลางแจ้ง อันนี้เป็นคู่มือที่ให้มานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับโอเค เรียบร้อยครับ อันนี้คือโต๊ะที่หลังจากแกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่กางก็ใช้ได้เลย อันเนี้ยเป็นแบบนี้นะครับ โต๊ะสนามเป็นไม้จาก ikea ผมซื้อมาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พอดีผมจะซื้อเก้าอี้ด้วย แต่พอดีเก้าอี้เนี่ยของมันหมด ก็เลยได้แต่โต๊ะมาก่อน เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยไปถอยเก้าอี้นะครับผมให้ดูข้างล่างมันก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ ซึ่งมันก็แข็งแรง แข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่พับเก็บกันนะครับว่ามันพับได้ง่ายแค่ไหน ก่อนอื่นก็ให้เราถอดออกมาจากตัวล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็พับ อันเนี้ยพับเก็บคือง่ายมากอะครับ ถือว่าเป็นก็เป็นโต๊ะที่สะดวกในการใช้งานมากๆครับ โต๊ะไม้สนามจาก ikea ตัวนี้ความกว้างจะอยู่ที่ หกสิบ คูณ หกสิบสอง ซึ่งก็เป็นขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปกำลังดีครับ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการเอามาตั้งกลางแจ้ง ซึ่งมันต้องโดนแดดโดนฝน คิดว่าเป็นไม้น่าจะทนที่สุด เพราะผมเคยใช้แบบเหล็ก แล้วมันเป็นสนิม ซึ่งเหล็กมันผุ เป็นไม้อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ โอเคครับ สำหรับรีวิวโต๊ะสนามจาก ikea ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ นะครับ หลังจากที่ประกอบแล้ว ผมจะมาตั้งข้างบ้าน ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังมีแค่โต๊ะ ขาดเก้าอี้ซึ่งของหมด เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยไป จัดการถอยมาแค่นี้นะครับ